รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
โอ้วันนี้มีแปดคนเหมือนเดิมนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยภารกิจของเราเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองทีมนะ ทีมหนึ่งคือเอาไว้ตีกระดี่เลย เออลุงต้องการปลาช่อนแค่สองตัวเท่านั้นภายในสิบนาทีปลาช่อนแค่สองตัวภายในสิบนาทีอ่ะไม่ยากนะ เออ แต่ตกธรรมดามันง่ายไปไง
ลงไม่จำครับ
เออ ทีมที่สองเนี่ยจะเป็นตัวที่จะป่วน ตัวป่วนเลย จะมีลูกโป่งใส่น้ำเนี่ย
นี่ครับ
เออ ขว้าง ขว้างใส่เลย เปรียบเสมือน เอ่อ ยังไง เปรียบเสมือนเจ้าของบ่ออ่ะ
แล้วมาลักตก
เออ และไอมีทีมหนึ่งมาแอบตก เราก็ต้องป้องกัน เราก็ต้องใช้ลูกระเบิดใส่น้ำเนี่ย ปาหัวมัน ถ้าปาโดนตัวมันไม่ตายนะ ต้องปาโดนหัว headshot เท่านั้น
แล้วลูกโป่งต้องแตกด้วย
เออแล้วใคร อ่า ใช่ ลูกโป่งต้องแตกด้วย แล้วใครที่โดนปาแล้วลูกโป่งแตก คนนั้นถือว่าตาย
ตาย
ก็ถูกคัดออกไปเรื่อยๆเราจะแบ่งทีมออกเป็นทีมละสี่ถูกไหมเออสี่สี่ใครอยู่ฝั่งไหนบ้าง
เท เด็กติดเกม
เอ้า อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
เด็กติดเกมมีสามคน เด็กตกปลามีห้าคน
ครับ
อย่างนั้นเลย โอเค ก็ได้นะ เออ
เพราะฝั่งเรามีอาวุธ
เออ ใช่ เราได้เปรียบใช่ไหม เพราะเรามีอาวุธ กี่ลูก
สี่ร้อยกว่าลูกครับ สี่ร้อยกว่าลูก
นะสี่ร้อยกว่าลูกได้ เพราะว่าแบบเต็มกระป๋องอ่ะสี่กระป๋องอ่ะ
ข้างล่างมันอัดกันอีก
เดี๋ยวลุงจะไปช่วยปลาด้วย แค้นมันมานานแล้ว
โอเคครับแพ้คนไหนอะ
คนไหนครับ
เออคนไหนโดนเยอะสุดอ่ะ
คนไหน
เดี๋ยวรู้เลยอ่ะดิ
ก็มาดีครับ
เอ อ ไม่กลัวด้วยนะ ไม่กลัวด้วยนะ โอ้โห
ไม่กลัวหรอก
อ่ะ เด็กเด็กตกปลาก็มีน้องโตโต้นะ มีน้องหมิว มีน้องแฟรงค์ มีน้องว่าวมีแล้วก็มีน้องแดนห้าคนนี้
ลองเก่า
ต้องทำภารกิจหาปลาช่อนด้วยกระดี่จัดเต็มเนี่ย ภายในสิบนาที หาให้ได้สองตัว ถ้าใครที่โดนปลาหัวแล้วแตกออกมาเลยนะ
แล้วถ้าปลาตัวแล้วแตกอ่ะ
ปลาตัวแล้วแตกก็ถือว่าไม่ตายไงก็ตกต่อไปได้ วันนี้กระดี่จัดเต็มมีเงินรางวัลให้ หนึ่งพัน บาทแล้ว ทีมเด็กตกปลาภารกิจถ้าสำเร็จก็คือต้องได้ปลาสองตัวนะ ถ้าเขาไม่ได้ทีมที่ได้คือทีมที่ไปป่วนเขา นั่นก็คือสามคนนี้กฎกติกานะ คนที่ตกปลาเนี่ย แก๊งเด็กตกปลาเนี่ย ห้ามก้มหัวนะ ถ้าก้มหัวนี่คือปรับแพ้ฟาวเลยนะ เออ แต่ว่าขยับซ้ายขวาได้ กระโดดได้ ย่อได้ แล้วที่สำคัญเขาไม่ได้ปาจากทางด้านหน้านะ เขาปาจากทางด้านหลัง
แล้วถ้าลูกโป่งหมดแล้วเขาไม่ได้ปลาครบสิบนาทีอะ
ก็ถือว่าเราเป็นคนชนะ อ้าวอ้าวอ้าวโอเค เด็กๆพร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยัง
ครับ
เงินรางวัล
หนึ่งหมื่นบาท
เออถ้าภายในสิบนาทีเนี่ยเราไม่ได้ ปลาสองตัวเนี่ยถือว่าแพ้ทันทีนะเงินรางวัล
ติดเกมได้
ทั้งหมดจะไปอยู่กับเด็กติดเกมทันที
เด็กติด
โอเคพร้อมแล้วเข้าหมายเลยครับ ตอนนี้เวลา สี่โมงห้าสิบหมดสี่โมงหกสิบหรือห้าโมงนั่นเองนะ เด็กตกปลาประจำที่เรียบร้อยฮะซ้ายสุดครับน้องหมิวตอนนี้น้องหญิงบังมิดเลยฮะหัวเขาบังมิดเลยเออ น้องหมิวห้ามขยับเกินตรงไม้นะอยู่ได้แค่ตรงไม้ส่วนขวามือสุดครับน้องโต้ ห้ามเกินแผ่นไม้กระดานตรงนั้นนะโต้ ตียังไงก็ได้ เออระยะระยะตรงนั้นถึงตรงเนี้ยประมาณสัก น่าจะสิบเมตรได้แหละมีลูกโป่งใส่น้ำอยู่ประมาณสี่ร้อยลูก เออเอาพร้อมแล้วปลาครับ
โอ้ยเต้นกลางอากาศ
ใจเย็นใจเย็นเน้นๆหน่อยเน้นๆ ถ้ามันมองไม่ต้องปลามันหลบทันอยู่แล้วเอออย่าให้แดนหนีหน้าปลา เอาเอาเอา เฮ้ยแดนมันหลบเก่งว่ะ
เอา
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เออเฮ้ย
วิ่งไปอ่ะ
สวย สวย
ว่าไปแล้ว
เออ เราต้องโหยหลบคนแม่นเลย คนแรกปาหัวตะกล้อง นี่ นี่ <laughs> พักก่อนไหมไอ้ไอ้คนปลาบอกพักก่อนไหม
โอ้เลยนะโอ้คือหลัง
ตอนนี้พักเหนื่อยกันอยู่ครับเอ้ยโต้โอ้ยเกือบครับไม่ตายไม่ตายไม่แตก
ว้าว
เหลือเยอะไหม ลูกกระสุน เหลือป่ะ โอ้ยใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้ว อยู่เปล่า โดนแล้วครับโตโต้เอา <laughs> โดนระดมอีกทีนึงเออ ปลาจะหลุดไหมปลาจะหลุดไหมปลาจะหลุดไหม เอ้ย <laughs> อยู่ไหนปลาอยู่ไหนปลาอยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวปลาอยู่ไหนโอ้สุดยอดหนึ่งตัวครับ นี่เหลืออีกหนึ่งตัวเท่านั้นครับ กับเวลาที่เหลือ เรียบร้อยปาดิปาดิปาดิโดนแล้วครับ เอ้ยโอ้ก็มาดิครับเอ้ยเกือบ เกือบ ถ้าปลาโดนหัวเนี่ยจบเกมเลยเนี่ย โอ้ยสุดยอด เอาเหรอลูกโป่งหมดแล้ว โอเคจบเกม อ่ะสรุปแล้วคลิปนี้เด็กตกปลาชนะไปใช่ไหมโหแบบเฉือนเวลานิดเดียวนะจะหมดเวลาอยู่แล้วเชียวนะเออแล้วก็แบบสุดท้ายเนี่ยต้องชมโตโต้เลยนะหลบโคตรเก่งอ่ะสามารถดึงลูกกระสุนเขาได้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออรอดบุดหวิด โอเคเงินรางวัลนี้จากกระดี่จัดเต็มนะมอบให้เด็กๆครับ หนึ่งพัน บาทอ่า โอเคเป็นไงภารกิจแบบนี้สนุกไหม
คอเคล็ด
คอเคล็ดเลยใช่ไหมเออวันนี้ปวดคอแน่นอนนะเออโอเคไปละคลิปนี้บ๊ายบายหน่อยแล้ว เออ คลิปนี้แฟรงค์โดนก่อนเลยใช่ไหม
ครับลุง
ลุงฟ้าครับ
ลุงขี้โกงอ่ะ
เป้าใหญ่
ไม่ได้ขี้โกงลุงบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าว่าว่าลุงอ่ะสามารถช่วยปลาได้
ไม่ใช่ปลาหนูให้ปลาแล้วแต่หัวโคตรซีบเลย
<laughs> ทำไมอ่ะดอกนั้นแสบเลยเหรอ แล้วใครโดนปลาอัดกลางหลังบ้างเนี่ย
นี่ครับ
เจ็บปะ
ผมโดน
ตรงนี้
เหรอ
หน้าอก
ลูกลูกโป่งมันไม่แตกอ่ะถ้าลูกโป่งแตกอ่ะจะไม่เจ็บเลย
เออ นั่นแหละนักรบก็ต้องมีย่อมมีบาดแผลบ้างแหละ
แต่ไม่แต่ไม่ช้ำ
พูดเลย
ต้องไม่แสบเลย
ช้ำคือเรานะ
จุก
โอเคโอเคไปละบ๊ายบายหน่อยเร็ว โห
ถ้าชอบพวกเราอย่าลืมอุดหนุน
กบยาแก้คันจิ๋วรุ่นเด็กตกปลา มีขายตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศ ตัวละกี่บาทอ่ะ อะไรนะฟังไม่รู้เรื่องเลย
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
โอ้โหมีกี่สี
ห้าสี
โอ้โหถ้าใครไม่มีอ่ะ
เชิญ
ถ้าร้านไหนไม่มีขายอ่ะ
เชิญ
อ้าวใครไม่อยากเชยไปซื้อกันนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย